สวยมากค่ะน้องน้ำตาล ผมยาวสลวยดูเป็นธรรมชาติมาก ช่างทำผมเอ่ยชมขณะบรรจงติดกิ๊บตัวสุดท้าย น้ำตาลมองเงาสะท้อนในกระจกด้วยความพึงพอใจ เธอเพิ่งตัดสินใจต่อผมยาว 25 นิ้วเพื่อไปเดทคืนนี้ ผมชุดนี้เธอได้มาในราคาถูกแสนถูกจากร้านค้าออนไลน์ที่อ้างว่าเป็นผมแท้เกรด A แม้ผมจะนุ่มลื่นและดำขับเงางาม แต่สัมผัสของมันกลับเย็นยะเยือกอย่างประหลาด และมีกลิ่นเหม็นอับจางๆ คล้ายกลิ่นดินที่พยายามกลบด้วยน้ำหอมฉุนกึก แต่น้ำตาลเลือกที่จะมองข้าม เธอสะบัดผมยาวสลวยนั้นอย่างมั่นใจ ก่อนจะคว้ากุญแจรถมอเตอร์ไซค์เดินออกจากร้านไป นาฬิกาบอกเวลาตีหนึ่ง ถนนสายเปลี่ยวเงียบสงัด มีเพียงแสงไฟข้างทางที่ติดๆดับๆ น้ำตาลบิดคันเร่งมอเตอร์ไซค์คู่ใจฝ่าลมหนาว เธอรู้สึกหนักศีรษะขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครเอามือมากดหัวเธอไว้ คืนมา เสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมากับสายลม น้ำตาลสะดุ้งสุดตัว เหลือบมองกระจกมองหลัง ไม่มีใคร มีเพียงเส้นผมยาวสลวยของเธอที่ปลิวไสวสะบัดไปมา แต่มันกลับดูเหมือนมีชีวิต มันไม่ได้ปลิวไปตามลม แต่มันกำลังรัดพันรอบคอของเธอแน่นขึ้น โอ๊ย อะไรเนี่ย น้ำตาลพยายามเอามือข้างหนึ่งแกะผมที่พันคอออก แต่ยิ่งแกะมันยิ่งรัดแน่น เหมือนงูเหลือมที่รัดเหยื่อ ทันใดนั้นแรงกระชากอย่างรุนแรงเกิดขึ้นที่ด้านหลัง ไม่ใช่แรงลม แต่เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกระชากกลุ่มผมของเธออย่างแรงจนหน้าหงาย เอียด โครม รถมอเตอร์ไซค์เสียหลักล้มคว่ำไถลไปกับพื้นถนน ประกายไฟแลบประปราบจากการเสียดสี ร่างของน้ำตาลกลิ้งหนุนหลุนไปกระแทกกับขอบฟุตบาท ความเจ็บปวดแล่นริ้วไปทั่วร่าง แต่สิ่งที่ทรมานที่สุดอยู่ที่ศีรษะ น้ำตาลพยายามจะลุกขึ้น แต่เธอลุกไม่ได้ หัวของเธอติดอยู่กับอะไรบางอย่าง เธอกัดฟันหันไปมอง ภาพที่เห็นทำให้เธอต้องกรีดร้องออกมาสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากลำคอ ล้อรถมอเตอร์ไซค์ที่ยังคงหมุนติ้วด้วยแรงเฉื่อย ได้ดูดเอาเส้นผมยาวสลวยของเธอเข้าไปพันกับซี่ล้อและโซ่จนแน่นขนัด แต่มันไม่ได้ดึงไปแค่เส้นผม แรงเหวี่ยงมหาศาลของล้อรถได้กระชากหนังศีรษะของเธอหลุดออกมาด้วย ภาพตรงหน้าคือเส้นผมสีดำยาวที่พันยุ่งเหยิงอยู่กับแกนล้อรถ ปนเปไปกับก้อนเนื้อสีแดงสด และแผ่นหนังศีรษะขนาดใหญ่ที่หลุดลุ่ยออกมาเป็นกระจุกกระจุก เลือดสีแดงฉานไหลนองอาบวงล้อเหล็ก หยดลงพื้นถนนดัง ติ้ง ติ้ง บนหัวของน้ำตาลตอนนี้เหลือเพียงกะโหลกสีขาวโพลนเปื้อนเลือดสลับกับเศษเนื้อที่ห้อยรุ่งริ่ง ความเจ็บปวดแล่นพ่านจนชาหนึบ ในขณะที่สติกำลังจะดับวูบ น้ำตาลเห็นเงาลางๆของผู้หญิงคนหนึ่งนั่งยองๆอยู่ข้างล้อรถ เธอกำลังสางเส้นผมที่ติดอยู่กับล้อนั้นอย่างทะนุถนอม แล้วหันมายิ้มให้น้ำตาลด้วยใบหน้าที่เละเทะไม่ต่างกัน